สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับวันนี้เราเข้าสังเวียนมวยครับผมดูซิว่า แดงน้ำเงินใครจะเจ๋งกว่ากันครับผมมีทุนมาหนึ่งพันบาทนะครับ จัดไปครับผม สองร้อยห้าสิบออกก่อนครับผมมาโอ้โห scatter เข้าทันทีเลยครับผม มา หมัดแรกเราก็ได้ฟรีเกมแล้วครับผมไปเลยครับผมว้า ปึ้งปึ้งปึ้งเข้าไปครับผม <coughs> อือหือใส่กันปึ้งปังปึ้งปังเลยครับผมโอ้โห สามพันครับผมสามพันหนึ่ง เอ้ย ดูไม่ทันเลยครับผมก้อนโตมาแล้วครับหกพันครับผม อ่ะ อือหือมาเต็มเต็มครับผมก้อนโตมาหนึ่งก้อนครับผม อือหืออีกหกพันหกครับผม สุดครับผมไปครับผม เอ้ยก้อนนี้มาอีกแล้ว อืมไม่ ก็โอ้โห โอ้โหใส่กันมัวตัวเลยครับผมหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับผม ไป กำลังจะเต็มโอ้โหก้อนโตมาอีกก้อนครับอีกหนึ่งหมื่นครับผม อือหือโดนก้อนโตแล้วครับโอ้โหหมื่นหกครับตานี้สุดยอดครับซุปเปอร์เลยครับระดับซุปเปอร์เลยครับผม เงินรางวัลว่าห้าหมื่นแปดครับผม ไปครับ รออะไรล่ะครับมีห้าหมื่นเติมไปเลยครับสองพันครับผม จัดไปเต็มเพดานไปเลยครับผม <coughs> อืม เออ มาแล้วครับผมอีกสิบสองหมุนโอ้โหสองพันได้สิบสองหมุน ไปครับ จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยครับผม นี่ อ่ะ ได้ไหม อือหือกินไม่ได้ครับผม ได้หมื่นนึงครับผม ได้หกพัน ตึงโอ้โหดอกนี้ได้ สองหมื่นสองครับผม ยอดเราแสนกว่าอุ้ยได้สามหมื่นสามหมื่นสองหมื่นสาม อือหื โอ้โหเกือบเต็มแล้วครับ โอ้ยแปดหมื่นหกสุดยอดแล้วเมกาครับผม โอ้โหนี่สองแสนสามแล้วครับผม เอ้ย อีกหกเจ็ดหมื่นหกครับผมโอ้ยอยู่อยู่สามหมุนว่าไง สามหมุนได้ไหม มาอีกก้อนโตอีกก้อนโอ้โหได้อีกหนึ่งแสนบาท ว้า โอ้ไม่เบาครับผมเกมนี้ไม่เบาจริงๆครับผมโอ้โหตามได้มันมากโอ้ยเจ็ดหมื่นหนึ่งครับผม สุดครับผม โอ้โหจังหวะไหลไหลดีมากครับผม ไหลไม่หายใจเลยครับผมสี่เกมด้วยตาสุดท้ายครับผม โอ้โหเข้าทุกดอกตอกทุกเข่าครับผม อีกหกหมื่น รวมรางวัลครับได้ห้าแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาท วันนี้เราได้หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดบาท ใครอยู่อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้วครับผมตอนนี้เราอยู่ในค่าย Jw แปด นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยากปังอยากหมานมาตามกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ